MOFmeUp ภารกิจยางยืดคู่ใจให้วัยเก๋าฟิตกว่าเดิม ผมขอ set up แป๊บหนึ่ง พอดีไหมเอ่ย โอเค อื่นเลยผมขอ เริ่มจาก สักครู่นะครับ ขอเสียงจากครูฝึก คือโครงการนี้เป็นความร่วมมือกับจากเอ่อ เรียกอะไร ความร่วมมือจาก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร อะมิโนม็อบ by อายิโนโมโตะ ร่วมกับโครงการ Young Happy นะครับ ก็คือ ตอนนี้เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมขอเสียง Exclusive คลิป จากครูฝึกมันได้มาเริ่มกันเลย
สวัสดีค่ะพี่ๆวัยเก๋าสาย active ทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Mock Me Up ภารกิจยางยืดคู่ใจ โปรแกรมออกกำลังกาย สิบห้า วัน
ยืดคู่ใจ
ที่จะมาเติมพลังให้ชีวิต พร้อมขยับให้ฟิต เปลี่ยนร่างกายของพี่ๆให้แข็งแรง ป้องกันการหกล้ม
วันนี้ก็
สนุกปลอดภัยและทำได้จริง
เป็น วันที่หกนะครับ
ด้วยการใช้ยางยืดที่อยู่ในมือของพี่ๆทุกคนอุปกรณ์นี้ง่ายแต่ได้ผลลัพธ์สุดมหัศจรรย์
แต่ถ้า ก็คือ เขาโครงการ กรอบโครงการคือสิบห้าวันนะครับ
ออกแบบมาเพื่อพี่ๆวัยเก๋าโดยเฉพาะเสริมความแข็งแรงยืดหยุ่น
แต่ว่าจะป้องกันแบบเอ่อ
และสมดุลของร่างกาย
เร็วๆเนี่ย เป็นตัวเป็นๆเนี่ยสัปดาห์ละครั้ง
ทำง่ายได้ผลดีควบคู่ไปกับการดื่มอะมิโนม็อบ
ที่เหลือก็จะเป็น Exclusive คลิปจากครูฝึกเนี่ยนะครับ
ตัวช่วยเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ให้กับพี่ๆฟื้นฟูความฟิตได้ทุก
วันนี้เป็นวันที่หกแต่ถ้า
move
จาก
ให้พี่ๆใช้ชีวิตให้มีชีวิตกันนะคะ
ในออนไลน์ก็คือเป็น
เรามาเริ่มต้น
วันที่ห้าหรืออี
warm up กันเลยนะคะ
พีห้า นะครับ ก่อนอื่นมา warm up กันก่อน
โดยการ warm up นะคะ
เลย
เราจะเริ่มตั้งแต่ข้อมือ
ทำตามครูฝึก
ข้อศอก หัวไหล่ สะโพก และข้อเท้าค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ ยืดแขนมาด้านหน้านะคะ
แขนด้านหน้า
หลังจากนั้นค่อยๆวนข้อมือออกด้านนอก สิบ ครั้งค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
และวนเข้าอีก สิบ ครั้งค่ะ นับ
ทวนเข็มเลยจ้า
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
หลังจากนั้นกระดกข้อมือขึ้นและลงนะคะ พร้อมแล้ว เริ่ม นับ หนึ่ง สอง สาม
สาม สี
สี่
่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
และสิบค่ะ
และสิบ
ต่อไปนะคะหงายฝ่ามือขึ้นนะคะเราจะบริหารท่อนแขนและข้อศอกกันค่ะพับมือนะคะพับแขนมาช้าๆแตะที่หัวไหล่ค้างไว้ และกางแขนออกนับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า หก
หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
และสิบค่ะต่อไปบริหารบริเวณหัวไหล่นะคะเริ่มต้นด้วยนำมือแตะที่หัวไหล่ทั้งสองข้างนะคะแล้วม้วนหัวไหล่ไปด้านหลังสิบครั้งนับหนึ่ง
สิบ หัวไหล่ หนึ่ง
สอง
สองต้องขออนุญาตเพื่อนๆครับผมไม่ได้ทักทายใครเลย
สาม สี่
มาชวนเพื่อนๆออกกำลังกายกันแบบง่ายๆ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบค่ะหลังจากนั้นสวนเข้ามาด้านในนับหนึ่ง
กลับครับ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปบริเวณข้อต่อสะโพกค่ะ ค่อยๆพับขาขึ้นมานะคะไขว้ขาเหมือนเลขสี่หลังจากนั้นเราใช้หนึ่งมือกดลงตรงที่ขาด้านหน้าด้านข้างนะคะและมืออีกข้างหนึ่งกดตัวลงและค้างลงสิบวินาทีช้าๆค้างไว้นับหนึ่ง
อ๋อ หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้าและสิบสลับทำอีกข้างหนึ่งค่ะ
เก้า และสิบโอเค สลับข้าง
ยืดขามาช้าๆพับขาไปด้านข้างไขว้เหมือนเลขสี่หลังจากนั้นใช้หนึ่งมือกดลงไปด้านข้างแบบนี้นะคะค่อยๆประคองตัวก้มตัวลงมานิดเดียว
โอ้ ตึงครับตึงตึงสะโพก
ค้างไว้นับหนึ่ง สอง
ตอนนี้ผมมีปัญหาสะโพกซ้ายอยู่รู้สึกตึงๆเลย
สาม สี่ ห้า หก
อันนี้เป็นการวอร์มอัพสะโพก
เจ็ด แปด เก้า สิบค่อยๆคลายขาออกช้าๆค่ะส่วนสุดท้ายไปกันที่ข้อเท้านะคะตั้งเท้าตรงฝ่ามือวางบนหน้าบริเวณหน้าขาค่ะยืดตัวขึ้น ค่อยๆยกส้นเท้าขึ้นเบาๆแบบนี้ค้างไว้นะคะหลังจากนั้นกดส้นเท้าลงสิบครั้ง นับหนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด เก้า
เก้าและสิบค่ะ
สิบ
เรียบร้อยค่ะสำหรับการ warm up
warm up เรียบร้อย
ต่อไปเราจะไปเริ่มท่าชุดประจำวันนะคะ
เริ่มต้นยางยืดฟื้นฟูความฟิต
เริ่มต้นนะคะ set up นะคะนั่งตัวตรงนะคะอย่าลืมนะวันนี้เราเน้นในเรื่องของแกนกลางลำตัวพี่ๆใช้แกนกลางลำตัวไว้ตลอดนะคะฝ่าเท้าสองข้างวางมั่นคงที่พื้นปลายเท้าขนานอยู่กับหัวเข่าแบบนี้นะคะพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นด้วยท่าแขนด้วยกันนะคะอันดับแรกนะคะจับยางยืดนะคะ ความกว้างเท่ากับหัวไหล่แบบนี้ค่ะส่งแขนมาด้านหน้าอย่าลืมใช้แกนกลางลำตัวนะคะหลังจากนั้นเราจะยกขึ้นแบบนี้เบาๆหายใจเข้าและหายใจออกผ่อนมือลงค่ะพร้อมแล้วสิบครั้งทำไปพร้อมกันนะคะเริ่มต้นนับที่หนึ่ง หายใจเข้าหายใจออก สอง สาม สี่ ห้า
ห้า หก
หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
และสิบ
สิบ
ค่ะต่อไปเข้าสู่ท่าที่สองนะคะแขนตั้งตรงขนานกับลำตัวเก้าสิบองศาหลังจากนั้นเราจะดึงศอกไปด้านข้างแบบนี้นะคะและคลายแขนกลับมาที่เดิมพร้อมแล้วสิบครั้งเริ่มนับหนึ่ง สอง
สอง
สาม สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
และ
สิบ
ค่ะ
โอเค
ผ่อนคลายแขนลงมานิดนึงนะคะต่อไปเราจะไปในส่วนของต้นขากันค่ะขอยางนะคะพาดลงไปที่ใต้ฝ่าเท้าแบบนี้นะคะ ดึงยาง
สอดไปที่ใต้
ทดสอบกันนิดนึงให้ยางมั่นคงนะคะหลังจากนั้นนะคะนั่งด้วยก้นโฮด้วยหลังและแกนกลางลำตัวต้องไม่ลืมนะคะหลังจากนั้นเราจะยกขาขึ้นพร้อมกันนับหนึ่ง
อ๋อยกขาขึ้น
เท้ากดยางไว้นะคะ ยกเข่าขึ้นสอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า และสิบค่ะ
สิบ
สลับทำอีกข้างหนึ่งนะคะ วางยางไว้ตรงใต้ฝ่าเท้านะคะ
สลับข้าง
ใช้ฝ่าเท้ากดยางให้แน่นเลย หลังจากนั้นเราดึงแขนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ดึงยางให้ตึงขึ้นนิดนึงพร้อมแล้ว เกร็งแกนกลางลำตัวไว้ ยกต้นขาขึ้นสิบครั้ง นับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
ครึ่งทางแล้วค่ะ
เจ็ด
เจ็ด แปด
แปด
เก้า
เก้า
และสิบค่ะ
สิบ
ผ่อนคลายยางนะคะ ท่าต่อไปค่ะ ท่าที่สี่นะคะ เราจะสวมยางไว้ใต้ฝ่าเท้าเหมือนเมื่อสักครู่นี้ แขนดึงตึงไว้นะคะ ต่อไปเราจะถีบยางไปด้านหน้า ถีบขาไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ ขาตึงค้างไว้ ผ่อนลงค่ะ สิบครั้ง เริ่ม
ครั้ง
หนึ่ง
หนึ่ง
แตะลงที่พื้น สอง
สอง สาม
สาม สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
สองทีสุดท้ายค่ะ แปด
แปดเก้า
เก้า และสิบค่ะ
สิบ
คลายนะคะ สลับทำอีกข้างหนึ่งค่ะ
สลับข้าง
วางยางไว้ตรงใต้ฝ่าเท้าแบบนี้นะคะ เสร็จอัพดึงแขนขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นนั่งด้วยก้นโฮแกนกลางลำตัว พร้อมแล้วช้าๆ ค่อยๆดันขาไปข้างหน้าช้าๆแบบนี้ค่ะ ทรงตัวสักนิดนึง เริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม
สาม สี
สี่
่
ห้า
ห้า
หก
หก เจ็ด
เจ็ด แปด
แปด เก้า
เก้า และสิบ
สิบ
ค่ะ
โอเค
ท่าสุดท้ายเราจะทำในท่ายืนนะคะ
ต่อไป
จะฝึกในเรื่องของการทรงตัว
ทำอะไรต่อครับ คุณครู
พร้อมแล้วนะคะ กางขากว้างเท่ากับสะโพกนะคะ
ยืนขึ้น
และหัวไหล่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ จับยางนะคะ แขนยาวความกว้างเท่ากับหัวไหล่เหมือนกัน เราจะส่งแขนมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ พร้อมกับย่อขาลงเบาๆ สิบครั้ง เริ่มนับ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม สี่นี่คล้ายๆท่าสควอตนะ
สี่ ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
และสิบ
สิบ โอเค
เรียบร้อยค่ะสำหรับชุดท่าประจำวันวันนี้ทั้งห้าท่าค่ะ ต่อไปเราจะไปสู่ท่าเต้นประจำวันในวันนี้ที่จะนำห้าท่ามาประกอบเป็นชุดท่าค่ะ
ขยับให้แอคทีฟไปกับท่าเต้นประจำวัน เพลงมา สี่ครั้งต่อหนึ่งท่านะครับ เตรียมพร้อม
ยืดขายืดเส้นยืดสายยืดแขนยืดขากายจะได้ไม่ตึงแค่วันละนิด ใจก็ชุ่มชื่นสุขภาพดี ยิ้มได้ทั้งวันเลยยืดยืดยืดไว้ออกกำลังกล้ามเนื้อ ออกแรงสักหน่อยหัวใจจะได้แข็งแรง
สี่ครับ
กินโปรตีนด้วยนะร่างกายแข็งแรง happy ทุกวัน่
สี
ไม่ว่าใครก็ทำได้ ใจให้ตั้งลงโปรตีนดีจะช่วยให้เรา ฟิต แค่เลือกกิน
หนึ่ง
ถูกใจใจก็เข้มแข็งไว้ในก็แข็งแรงได้
สอง สาม
ไว้ออกกำลังกล้ามเนื้อ
สี่
ออกแรงสักหน่อยหัวใจจะได้แข็งแรง กินโปรตีนร่างกายแข็งแรง happy ทุกวัน ไม่ว่าใครก็ทำได้ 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 ไว้ออกกำลังกล้ามเนื้อ ออกแรงสักหน่อยหัวใจจะได้แข็งแรง กินโปรตีนดีนะร่างกายแข็งแรง happy ทุกวัน ไม่ว่าใครก็ทำได้
เย้สำเร็จแล้วสำหรับภารกิจวันนี้ต่อไปมาคูลดาวน์กันนะครับ
ค่ะมาสู่ในช่วงสุดท้ายนะคะของการคูลดาวน์ค่ะ พร้อมแล้วเรามาพร้อมยืดเหยียดทีละส่วนไปพร้อมๆกันนะคะ ในส่วนแรกค่ะ ตั้งแขนมาด้านหน้าแบบนี้นะคะหงายฝ่ามือขึ้นค่ะ อีกหนึ่งมือประกบนะคะ และดันยืดข้อมือค้างไว้สิบวินาทีนะคะ นับหนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
สี่ ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
คลายมือออกช้าๆ จากนั้นคว่ำฝ่ามือลงนะคะ อีกด้านหนึ่งมือประกบด้านบนและกดยืดข้อมือค่ะ ค้างไว้นับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
ผ่อนคลายค่ะ
สลับข้างครับ
สลับทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ตั้งมือขึ้น หงายฝ่ามือขึ้น กดมือลง ค้างไว้ นับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้าหก
หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
คลายค่ะ คว่ำฝ่ามือลง และกดข้อมือลงนะคะ อีกมือหนึ่งประกบ ดันเข้าหาตัวค้างไว้ นับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
ต่อไปเราจะยืดบริเวณข้อศอกกันนะคะ ค่อยๆยกมือขึ้นพับมาด้านหลัง อีกมือหนึ่งอ้อมขึ้นมาจับบริเวณข้อศอก
โอเค
ดึงลงไปช้าๆค่ะ หายใจผ่อนคลาย ค้างไว้สิบวินาที นับหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด เก้า
เก้า สิบ
สิบ
ผ่อนคลายค่ะ สลับทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ยกมือขึ้น เอื้อมมือไปแตะตรงสะบักตรงด้านหลัง มืออีกข้างหนึ่งอ้อมมาจับบริเวณข้อศอก
โอเค
ดึงยืดผ่อนคลายช้าๆค่ะ ค้างไว้สิบวินาที นับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่ ห้า
ห้า
หก
หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
ผ่อนคลายค่ะ ต่อไปเราจะมายืดบริเวณหัวไหล่และแขนกันนะคะ ส่งแขนไขว้มาหนึ่งข้างค่ะ อีกข้างหนึ่งส่งมาด้านหน้า ดึงแขนเข้าหาตัวเบาๆ ค้างไว้ สิบวินาที นับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบผ่อนคลายค่ะ สลับทำเหมือนกันอีกข้างหนึ่งนะคะ ส่งแขนไขว้มาด้านข้าง อีกหนึ่งมือดึงมาด้านหน้าและดึงแขนเข้าหาลำตัว ค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบผ่อนคลายค่ะ ต่อมาเราจะมายืดบริเวณขาและสะโพกกันนะคะ ตั้งขาเหยียดขามาด้านหน้ากระดกปลายเท้าขึ้นนิดนึงนะคะ
ขึ้นนิดนึง
จะรู้สึกตึงๆบริเวณขาด้านหลัง หลังจากนั้นนำมือมาวางไว้ด้านหน้าโน้มตัวลงมานิดเดียวค่ะ ให้พอรู้สึกตึงๆนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่
สี่
ห้า หก เจ็ด
เจ็ด
แปด เก้า สิบสลับทำอีกข้างหนึ่งค่ะ เหยียดขามาด้านหน้าค่ะ ขาตึง กระดกปลายข้อเท้าขึ้น สองมือค่อยๆประคองตัวไว้ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ค้างไว้ค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบผ่อนคลายค่ะ และท่าสุดท้ายเราจะยืดบริเวณข้อเท้านะคะ พับข้อเท้าแล้วไปด้านในแบบนี้นะคะ ดึงหัวเข่าไว้นะคะ ยืดบริเวณหน้าแข้งยาวไปจนถึงข้อเท้า ค้างไว้นิดเดียวค่ะ นับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
เอานิ้วโป้งเท้าแตะพื้น
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบผ่อนคลายค่ะ และอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันนะคะ ยืดข้อเท้าเข้าไปด้านในนะคะ ให้เรารู้สึกว่าใช้ปลายนิ้วแตะไว้เฉยๆ ยืดบริเวณข้อเท้าดึงตรงหัวเข่าแบบนี้ไว้นะคะ ค้างไว้ค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เจ็ด
แป
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
ผ่อนคลายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ
เรียบร้อย
สำหรับภารกิจในวันนี้
ครับเพื่อนๆ
รู้สึกถึงความ active และร่างกายที่ฟิตขึ้นบ้างไหมคะ ออกกำลังกายด้วยยางยืดเสร็จแล้วก็อย่าลืมเสริมด้วยอะมิโนม็อกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีกรดอะมิโนจำเป็นครบ เก้า ชนิด ที่ร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์เองได้
ก็
มีส่วนช่วยเสริม
โครงการนี้ก็เป็น
สร้างและคงสภาพกล้ามเนื้อ
โครงการ
ของพี่หลังออกกำลังกาย
ที่เกิดจากความร่วมมือระหว่าง
ฟื้นฟูได้ดี
อะมิโนม็อก
และลดอาการบาดเจ็บได้อีกด้วย
by อายิโนโมโตะร่วมกับยังแฮปปี้
ค่ะ
ก็คือ
มาเติมพลัง
อะมิโนม็อกเนี่ย
พร้อมขยับให้
ก็คือเป็นกรดอะมิโน
ม็อบมีอัพให้
เก้าชนิด
ห้าวันกันนะคะ
นะครับ กรดอะมิโนเก้าชนิดที่
แล้ว
ร่างกายต้องการ
มาติดตาม
แต่สร้างเองไม่ได้
คู่ใจในวัน ต่อไปกันนะคะ
เพราะนั้นเราจึงต้องกินเสริมเข้าไปนะครับเพื่อจะ ช่วย เสริมสร้างกล้ามเนื้อ เพราะว่าไอ้กรดอะมิโนเนี่ยมันก็เป็นแค่เป็นหน่วยเล็กที่สุดของโปรตีนนะฮะอันนี้ผมก็ฟังข้อมูลเข้ามาที่มันมีทั้งหมดเห็นว่ามีทั้งหมดสามสิบหกชนิด แต่ มีเก้าชนิดที่มา เรา ต้องบริโภคเข้าไปเพราะร่างกายสร้างเองไม่ได้นะครับ ก็โครงการนี้ก็ เป็นโครง ทั้งทั้งโปรแกรมเลยก็คือสิบห้าวันนะครับเป็นครั้งแรกที่ เป็นเป็นโครงการแรกของของ Young Happy ร่วมกับอะมิโนม็อบโดยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาถึงสิบห้า สิงหาคมเป็นเวลาสิบห้าวันนะครับ ก็คือ จะพบกันแบบตัวเป็นๆ onsite เนี่ยคือสัปดาห์ละครั้งนะครับก็ที่เหลือก็จะเป็น Exclusive Video แบบนี้ฮะ ให้ สมาชิกได้มาฝึกฝนกัน ก็ หวังว่า จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามผมมาตั้งแต่ต้นก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็ไว้พบกันใหม่ อี พี ต่อไปครับบ๊ายบายครับ